ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จากคลิปที่แล้วฮาคุโร่เขาได้บอกกับลูกสาวเขาว่า โมมิจิเอ๋ยการฝึกของข้ามันโหดนะ และลูกสาวเขาก็ได้ขานตอบรับกลับมาว่าค่ะ ส่วนฮาคุโร่ได้พูดต่อว่า แต่ว่าจงผ่านมันไปได้อย่างสง่างาม แล้วชิงหัวใจของเจ้าหนุ่มนั่นมาเสียเถอะค่ะ ในขณะเดียวกันเบนิโมรุที่ได้ยินเช่นนั้นเลยพูดว่า เดี๋ยวสิฮาคุโร่ คำพูดของเบนิมารุส่งไปไม่ถึงทั้งสองคนที่กำลังก่อสร้างโลกของตัวเองขึ้น จากนั้นในตอนนั้นเองชูนะได้เอ่ยเสียงเล็กๆว่า เออแล้วก็ทันใดนั้นสายตาของทุกคนก็ไปรวมกันอยู่ที่ชูนะ ชูนะมองเบนิมารุโดยไม่เจ็บมาใส่ใจ เธอเลยพูดว่าท่านพี่คะมีข้อความฝากมาจากท่านอาบิสค่ะ เธอเอ่ยปุ๊บก็เงยมองหน้าเบนิมารุจากด้านหน้าตรงๆ เบนิมารุเลยพูดว่าอะไรเหรอเบนิมารุถามอย่างไม่เต็มใจ ระหว่างนั้นริมุรุก็คิดว่าเข้าใจความรู้สึกนะ ขณะนี้เบนิมารุคงคิดแน่ๆว่าช่วยไว้ทีหลัง ทว่าชูนะกับหลีตาแล้วเปล่งคำพูดออกมาอย่างไร้ความเห็นใจ ซึ่งนั่นก็คือ ท่านเบนิมารุข้าเตรียมใจได้แล้วข้าตั้งใจจะเอาชนะท่านโมมิจิชิงตำแหน่งภรรยาหลวง แต่ในกรณีอันเลวร้ายที่สุด ก็คงมีวิธีที่เรียกว่าภรรยาน้อยอยู่สินะคะข้าจะไม่ยอมแพ้ดังนั้นกรุณาเตรียมใจไว้ด้วยค่ะ เธอประกาศอย่างเงียบๆโดยเลียนแบบการพูดของอาบิสไปด้วยเหล่าทหารในเครื่องแบบพิธีการส่งเสียงจ้อแจ้บรรดาผู้บริหารทำท่าทางสนใจเต็มที่ ส่วนเบนิมารุกอดอกนิ่งเงียบทั้งที่ความจริงเขาคงอยากจะกุมขมับแท้ๆสมกับเป็นเบนิมารุจริงๆไม่สิผิดแล้วเขาแค่อับจนคำพูดในตัวแข็งค้างเท่านั้นแม้ในการรบเขาจะเก่งกาจเป็นหนึ่งไม่มีสองแต่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ไร้พลังสินะได้เห็นจุดอ่อนที่ไม่คาดคิดของเบนิมารุแล้วสิ โทษทีนะเบนิมารุ ริมุรุเขาก็พางคิดว่าเขาซึ่งประสบการณ์เรื่องความรักน้อยนิดแต่ไม่ได้เป็นศูนย์นะ ถ้าทางจะช่วยนายอีกแรงไม่ได้เลย เดี๋ยวริมุรุเลยพูดขึ้นมาว่าแม้ว่าแต่ผู้ชายเนื้อหอมนี่ลำบากเนอะ พอริมุรุมองเบนิมารุแล้วหลุดวิจารณ์ก็ตาก็มองริมุรุแล้วเอ่ยขึ้นมาคล้ายละอาใจ ท่านริมุรุนั่นน่ะ พูดจริงเหรอครับ ผมว่าไม่ใช่เรื่องของคนอื่นคนไกลหรอก พอกอบตาพูดเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่า ไม่ไหวไม่ไหว ทั้งที่ฉันไม่มีเพศแท้ๆกอบตาเนี่ยมันโง่จริงๆ ต่อมาเบนิมารุพูดว่า ฮึฮึฮึข้าเป็นแบบเดียวกับท่านริมุรุไม่มีความสนใจในเรื่องความรักหรอกขอรับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่า ไม่ละไม่ได้ถามสักหน่อย ฉันไม่ได้สนใจหรอกทำตามใจชอบไปเถอะ พอเขานึกแบบนั้นปุ๊บริมุรุก็ได้ยินเสียงผู้บริหารซุบซิบคุยกัน สมแล้วที่เป็นท่านเบนิมารุเป็นคนเนื้อหอมจริงๆนะถ้าทางลูกน้องของน้องสาวข้าน้อยเองก็เล็งท่านเบนิมารุไว้เหมือนกัน แต่อีกฝ่ายเป็นท่านอาบิดกับท่านโมมิจิคงยากหน่อยกระมัง คนที่พูดขึ้นมาก็คือกาบิล โซเอที่ได้ยินเช่นนั้นเลยถามกลับไปว่าหมายถึงโทกะหรือ ไม่ละไม่ใช่แค่โทกะไซกะเองก็เหมือนกันนะ หลังจากที่โซเอพูดจบกาบิลเลยพูดต่อว่าใช่เริ่มแรกสองคนนั้นเกรงใจโซกะเลยยอมแพ้เรื่องของท่านโซเฮไปนะขอรับ ดูเหมือนว่าเรื่องราวมันจะเข้ามาหาตัวเองแล้วโซเอเลยพูดว่าพูดบ้าอะไร แต่กาบิลพูดต่อว่าแม้เรื่องจริงนะขอรับ กาบิลกับโซเอพูดคุยแลกเปลี่ยนกันด้วยเสียงเบาๆ ในตอนนั้นคนที่ให้คำตัดสินก็คือกอบตา หรือก็คือฮาเลมหรือครับน่าอิจฉาจัง พอริมุรุได้ยินกอบตาพูดว่าฮาเลมเขาเลยคิดว่า พอได้ยินอย่างนั้นแล้วก็มองแบบนั้นได้เหมือนกัน อะไรล่ะนั่นน่าอิจฉาซะไม่มีใจอิจฉาริษยาเบนิมารุทำท่าทางจะแตกหน่อขึ้นมา คุณอาบิสเป็นคนสวยให้ความรู้สึกแบบพี่สาวที่พึ่งพาได้ ส่วนโมมิจิถึงจะอวดดีแต่ก็ให้อารมณ์เหมือนกับน้องสาวที่น่ารัก และยังมีบรรดาผู้หญิงอีกมากมายที่คอยตามเบนิมารุไม่ใช่แค่สองคนนั้น เรื่องที่ก๊อปตาว่าในความหมายหนึ่งนั้นก็คือฮาเลม ถึงแม้เจ้าตัวเบนิมารุจะทำท่าทางเหมือนลำบากใจก็ตามที ต่อมากาเบลเลยพูดต่อว่าฮาเลมน่าอิจฉาเหลือเกินน่าขอรับ แล้วโซเอก็เลยตอบกลับไปว่า ฮึไม่ใช่อย่างนั้นหรอกน่าถึงจะเห็นอย่างนั้นเบนิมารุก็เป็นคนรับรักยากแถมไม่ถนัดเรื่องการรับมือผู้หญิง ถึงจะทำท่าทีแข็งใจ แต่เจ้าตัวกำลังตกที่นั่งลำบากอยู่ไม่ใช่หรือ โซเอตอบกาบิลที่ทำท่าทางอิจฉา และนั่นเป็นอย่างที่ริมุรุคิดไว้เลย ถึงผู้หญิงมากมายจะมาจีบสำหรับเบนิมารุคงเป็นเรื่องลำบากใจ อีกอย่างชูนะยังมีส่วนด้วย เบนิมารุให้อารมณ์เหมือนซิทคอน ท่าทางแม้แต่ในตอนนี้ของเขาก็คงนึกว่าซวยแล้ว ขณะนั้นเองเกโดก็ได้เข้าร่วมวงสนทนาด้วย แต่ข้าคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ด้วยความเป็นลูกผู้ชายของท่านเบนิมารุคงไม่แปลกที่บรรดาสาวๆในเมืองจะหลงไหล ท่านอาบีสเป็นผู้ที่เก่งกาจอันดับต้นๆของสามทหารเสือ และท่าทางท่านโมมิจิจะเป็นลูกสาวของท่านฮาคุโร่ด้วยจะคนไหนก็คงไม่มีอะไรให้ติ ข้าเองก็ต้องเรียนรู้ไว้บ้าง ดูเหมือนว่าเกลโดจะเห็นด้วยกับการที่เบนิมารุจะได้คู่สมรส ถึงจะวางเรื่องฮาเลมไว้ไม่พูดก็เถอะ อีกอย่างเจ้าตัวเกลโดเองให้ความรู้สึกแบบงานก่อนผู้หญิง ดังนั้นจึงน่าสงสัยว่าเขาตั้งใจจะเรียนรู้จริง ๆ หรือเปล่า แถมที่จริงแล้วเกโดก็เป็นคนเนื้อหอม เขาจริงจังและเข้มขรึม และมีความรับผิดชอบสูง เป็นที่นิยมมากสำหรับผู้หญิงต่างเผ่า ไม่ใช่เพียงแค่ไฮออคเท่านั้น ดังนั้นขอแค่เกลโดต้องการ แป๊บเดียวก็คงมีแฟนแล้ว ต่อมากาเบลได้พูดกับเกลโดว่าแหมท่านเกลโดน่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่พวกโทกาน่ะ อย่างที่ข้าน้อยบอกเมื่อครู่ พวกหล่อนไม่แม้แต่จะหันมามองข้าน้อยเลย และไม่รู้สึกทำไมลูกน้องที่เคารพนับถือก็มีแต่ผู้ชาย พอกาเบลพูดจบเกโดเลยพูดว่า ก็ไม่มีโอกาสให้ได้เจอผู้หญิงสินะครับ ข้าเข้าใจความรู้สึกนั้นนิดหน่อยนะครับ เกโดก็พยักหน้าให้กาบิลก็จริงอยู่สถานที่ทำงานของเกโดคือหน้างานก่อสร้างเป็นหลัก อัตราส่วนผู้ชายคงเยอะกว่า แล้วริมุรุก็เลยพลางคิดว่าพวกอสูรที่ไม่มีเพศอย่างเขา หรือพวกที่พูดยากว่าเป็นแบบไหนอย่างพวกครึ่งบกครึ่งน้ำนั้นไม่เกี่ยวสภาพแวดล้อมการทำงานที่ผู้หญิงสามารถทำงานได้ด้วย อาจทำให้แรงฮึดของพวกผู้ชายเพิ่มขึ้นมาจริง ๆ ด้วยสินะ เรื่องนั้นไว้พิจารณาเสียหน่อยดีกว่า ต่อมากาบิลเลยพูดว่า ไม่หรอกครับไม่หรอกครับ ที่ทำงานของพวกข้ามีพวกเภสัชกรผู้หญิงชาวคนแคระอยู่ครับ ดังนั้นเรื่องโอกาสเจอก็มีอยู่ครับ แล้วเจโดเลยตอบกลับไปว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหานี่ ส่วนริบูรุที่ได้ยินทั้งสองคนพูดกันเลยคิดว่า ไม่ล่ะไม่ล่ะมีปัญหานะ ก็คนละเผ่ากันไง ไม่ใช่ว่าจะเป็นใครก็ได้ใช่ไหมล่ะ แล้วต่อมากาเบลเลยพูดกับเจโดอีกว่า นั่นจริงที่สุดเลยครับ จากที่พวกเขาพูดคือ จิ้งก่าน่ะโดยวิทยาแล้วไม่ไหวหรอกข้าน้อยเลยไม่ได้เป็นที่นิยมเลยสักนิด เจโดเลยพูดว่างั้นเหรอครับ แล้วริบูรุที่ได้ยินเช่นนั้นก็คิดอีกว่าอ่ะสักจะจนคำพูดแล้วแฮะ ดูเหมือนว่าจะมีกำแพงขนาดใหญ่ที่ไม่จบ แค่ความแตกต่างของเผ่าพันธุ์อยู่ เรื่องนี้กาบิลคงได้แต่ยอมแพ้ละนะ ต่อมากาบิลเลยพูดอีกว่า ถึงอย่างนั้นกับนัทโซหรือกอบโซ พวกเธอก็ดูจะออกปากชวนอยู่บ่อยมาก ไปกินข้าวบ้างไปเดทในป่าบ้างล่ะข้าน้อยเจ็บใจมากนัก ริบูรุได้ยินเช่นนั้นเขาเลยคิดว่า อ้าวใช้กำแพงของเผ่าพันธุ์เป็นข้ออ้างไม่ได้ซะแล้ว แล้วเจโดเลยพูดมาว่า ละเรื่องนั้นมันจะว่ายังไงดี เจโดเองก็อับจนคำพูดโดยไม่คาดคิดลำบากใจว่าจะปลอบกาบิลอย่างไรดี แล้วกาบิลเลยพูดว่า ครับ ดังนั้นข้าน้อยเลยคิดว่า จะลองมีรูปลักษณ์แบบมนุษย์ดูบ้าง ท่านพ่อเองก็แปลงร่างเป็นสไตล์เท่แล้วด้วย ข้าน้อยว่าตัวเองก็น่าจะมีโอกาส พอกาบิลพูดจบริบูรุก็ได้คิดอีกว่า ไม่มีหรอกโอกาสแบบนั้นนะมันไม่ได้อยู่ที่หน้าตาไง ตัวริบูรุก่อนหน้านี้ก็ไม่มีแฟนมาเสีย 40 ปีแล้ว แต่หน้าตาก็ค่อนข้างเป็นชายแสนดีนะ แต่สิ่งที่สำคัญคือ ในระหว่างที่ริบูรุกำลังคิดอยู่นั้น โซเอเลยพูดมาว่าไร้สาระ นั่นเพราะเจ้าไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยไม่ใช่เรื่องไง พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นเขาเลยคิดในใจว่า ครับผมโซเอคุงถูกต้อง ใช่แล้วล่ะ แค่มองน่ะ มันไม่ได้อะไรหรอก ถึงจะพึมพำแบบกาบิลไป แต่เด็กผู้หญิงเขาไม่เข้ามาบอกเองว่าชอบหรอกนะ ต้องบุกให้สมกับเป็นลูกผู้ชาย โดยไม่ต้องมัวอยู่กับภาพลวงตา ว่าจะโดนสารภาพรัก ถึงริมุรุจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ หลังจากที่เป็นสไลม์แล้วก็เถอะ ต่อมากาบิลเลยพูดว่ามาแหมเรื่องนั้นมันก็ถูกของท่านแต่ว่า กาบิลยังพูดไม่จบเลยก็ตาเลยพูดว่า อย่างที่คุณโซเอเอ่ยว่านั่นแหละครับข้าเองก็ได้ยินพวกพี่สาวคนแคะคุยกันว่ากาซัดคุงเนี่ยเท่จังเนอะใช่เลยจิ้งก่าแข้งขึมเนี่ยพิเศษไปเลย เหมือนกับจิ้งก่าสัตว์เลี้ยงของข้าเลยน่ารัก พวกหล่อนชมลูกน้องของคุณกาบิลอยู่เลยนะครับ ดังนั้นข้าว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่หน้าตาหรอกครับก็ตาดันพูดออกมาตรงๆซะแล้ว กาซัดที่ว่าคือลูกน้องของกาบิลสังกัดฮิริวเงียบขรึม และมีฝีมือเรื่องหอก แต่เป็นชายที่ไม่ได้เป็นงาน ดังนั้นจึงถูกให้ไปอารักขาบรรดานักวิจัยหรือเป็นศาสตรกรโดยไม่ได้ทำงานวิจัย คงไม่ต้องบอกว่าเดิมทีเขาเป็นแค่ดีซาร์แมน และตอนนี้ที่เป็นดากูนิว ก็มีรูปลักษณ์ภายนอกคล้ายกิ้งก่าเหมือนกาบิล เท่านี้รูปลักษณ์หน้าตาก็ไม่ใช่ข้ออ้างแล้วกอบตาช่างทำเรื่องที่โหดร้ายเหลือเกิน ต่อมาโซเอก็ได้ปิดบัญชีกาบิลที่ซึมอยู่ อีกอย่างผู้หญิงน่ะจีบติดง่ายกว่าเกินคาดเลยนะ พอได้ยินเช่นนั้นกาบิลเลยถามไปว่าอะไรนะครับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็ได้คิดว่า มันจะเป็นอย่างนั้นได้ไงเล่าริมุรุนึกแล้วฟังที่เขาพูดโซเอก็เอ่ยเรื่องที่น่าตกใจออกมาโดยง่าย เพราะอย่างอัศวินหญิงก่อนหน้านี้ ไม่รู้ว่าเพราะเข้าใจผิดอะไร แต่ดูเหมือนว่าหล่อนจะสนใจในตัวข้าอยู่ โซเอพูดเหมือนบ่นด้วยอาการเอื่อมละอา ต่อมากาบิลพูดว่า จริงเหรอครับ คุณโซเอทำอะไรกันแน่หรือครับ ผู้บริหารคนอื่นก็พูดทำนองว่า โอ้โอ้ช่างน่าสนใจยิ่งนัก แล้วริมุรุก็พูดว่าขอรายละเอียดด้วย หลังจากที่เขาพูดไปริมุรุเขาก็คิดว่า เขาเองก็ดันหูผึ่งกับคำพูดของโซเอไปเสียนี่ ว่าแต่อัศวินหญิงเนี่ย จะว่าไปโซเอก็ไปทำอะไรกับอัศวินหญิงศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าลิททีสคนนั้นกันแน่นะริมุรุเขาก็เคยสงสัยเรื่องนี้แต่เขาลืมถาม ไม่รู้ทำไมอัศวินคนนั้นมองโซเอแล้ว ถึงแก้มแดง ถึงตัวเขาไม่น่าใช่ก็เถอะแต่ ระหว่างที่ริมุรุคิดเช่นนั้นโซเอได้ถามว่าท่านริมุรุสนใจหรือครับ แล้วริมุรุก็ตอบกลับไปว่าก็ต้องสนใจแน่อยู่แล้วสิ อีกอย่างยังไม่ได้รายงานสถานการณ์ตอนนั้นเลย พอริมุรุพูดเช่นนั้นโซเอเลยพูดว่า เออเรื่องนั้นหรือครับ นั่นนะครับข้าแค่ใช้ใยเหนียวหนืดเหล็กกล้าเบาๆ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่า ใช้ใยเหนียวหนืดเหล็กกล้าเบาๆทำอะไรกันแน่ พอนึกแบบนี้ปุ๊บริมุรุก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของรังสีหน้าขนลุกที่ใกล้เข้ามาจากนั้นก็ได้มีเสียงกระแอมไอดังก้องกังวานอาแฮมพวกริมุรุที่แอบคุยกันตัวแข็งในชั่วพริบตา แล้วปรับสีหน้าให้จริงจังริมุรุเขาคิดว่าซวยแล้ว แล้วแอบเปลี่ยนร่างกลับเป็นสไลม์แล้วพยายามหลีกหนีจากแนวรบ แต่กลับถูกอุ้มขึ้นมาด้วยมือขาวเรียว แล้วเธอคนนั้นเลยพูดว่าท่านริมุรุ โปรดหยุดการเล่นก่อน ขณะนี้ที่สำคัญกว่านั้นคือเรื่องของพี่ชายข้าค่ะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็พึมพำว่าจริงจังด้วยจริงจังด้วยเนอะเอาไปมาการสนทนาก็ออกทะเลไปเสียนี่ คงไม่ใช่การดีที่จะทำให้ชูนะเกิดโทสะไปมากกว่านี้ ผู้ริมุรุจบการคุยสัพเพเฮแหละลงและเริ่มครุ่นคิดอย่างจริงจัง เอาล่ะเอาล่ะถึงจะบอกว่าครุ่นคิดอย่างจริงจัง แต่เรื่องนี้ไม่มีคำตอบในทันทีหรอก แล้วเลยพูดว่าเบนิมารุตัวนายคิดอย่างไร พอริมุรุถามไปเช่นนั้นเบนิมารุเลยตอบว่านั่นสินะครับใจจริงคือยังเร็วเกินไปแต่ข้าพูดได้เพียงแค่ว่าคู่ชีวิตมีเพียงคนเดียวก็เพียงพอแล้วครับ พอเบนิมารุพูดเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่านั่นสินะจู่ๆก็ถูกบอกให้เรียกเจ้าสาวซะนี่ มันก็คงสับสนแหละ ตัวริมุรุเองถ้าวันดีคืนดีถูกสั่งให้ไปดูตัวก็คงปฏิเสธเหมือนกัน ถ้าสมัยก่อนก็ว่าไปอย่าง แต่ปัจจุบันนี้เป็นยุคของความรักโดยเสรีแล้วนะ ต่อมาเบนิมารุเลยพูดอีกว่า เดิมทีผู้ที่กลายเป็นมนุษย์มารชั้นสูง เหมือนกับผู้ข้านั้นให้กำเนิดบุตรไม่ได้ง่ายๆ มีคนที่หว่านเชื้อสายให้คู่ครองไปทั่วเหมือนกัน แต่ข้าไม่ได้มีรสนิยมแบบนั้น ดังนั้นภรรยาน้อยจึงไม่จำเป็นครับ เบนิมารุพูดเต็มปากเต็มคำต่อหน้าพวกริมุรุอย่างชัดถ้อยชัดคำ ในขณะเดียวกันโมมิจิก็มองเขาด้วยแววตาเป็นประกาย แล้วริมุรุก็พึมพำว่า งั้นก็ไม่มีฮาเร็มสินะ เราไม่มีระบบฮาเร็ม หรือที่เรียกว่าระบบหนึ่งสามีกับหลายภรรยา ตราบใดที่ยังไม่เกิดสถานการณ์ที่แม่ม่ายเพิ่มขึ้นจนหักห้ามไม่อยู่ ประเทศของพวกเขาคงมีนโยบายไม่ใช้ระบบนั้นริมุรุนึกว่าจบเพียงเท่านี้ แต่ปัญหานั้นเพิ่งเริ่มต้น ในตอนนั้นโมมิจิเลยพูดว่า เข้าใจแล้วค่ะข้าขอรับคำท้าของคุณอาบิสและจะคว้าตำแหน่งภรรยาหลวงของท่านเบนิมารุมาให้ชม โมมิจิประกาศโดยใส่ลูกฮึดเข้าไปด้วย ถึงริมุรุจะคิดว่าเรื่องความรักไม่ใช่แบบนั้น แต่เบนิมารุคงยอมแพ้แล้วเขาจึงไม่ได้เอ่ยอะไร และต่อมาชูนะได้ถามริมุรุว่า ท่านริมุรุจะทำอย่างไรดีคะ ริมุรุบอกได้เลยว่าทำตามใจชอบเถอะไม่ได้จะทำอะไรทั้งนั้นแหละ หลังจากที่เขาคิดเช่นนั้นเขาเลยพูดว่า ก็ดีนี่ห้ามทำการดวลกันตรงๆ แต่ถ้าเป็นการพยายามทำให้คนที่ชอบหันมามอง ก็ไม่เป็นไรก็นะ ถ้าอีกฝ่ายเขาไม่ชอบก็คงไม่อนุญาตแหละริมุรุเขาคิดว่าถ้าไม่ได้เป็น stalker ก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วชูนะเลยพูดว่ารับทราบค่ะ เช่นนั้นก็ให้เป็นอย่างที่ท่านว่า ชูนะเอ่ยแล้วยิ้ม แล้วริมุรุก็เลยคิดว่าอะ สังหรณ์ใจไม่ดีแบบพิลึก ในขณะเดียวกันชิออนเลยพูดว่า ข้าไม่แพ้หรอกนะคะ ท่านชูนะ แล้วชูนะเลยตอบกลับไปว่ากำลังต้องการอยู่เลยค่ะชิออนกับชูนะกาแล้วฉีกยิ้มให้กัน ถึงจะไม่เข้าใจแต่ริมุรุก็หลีกหนีไปจากอ้อมแขนของชูนะแบบเงียบๆนอกเรื่องสักหน่อยอาบิตัดสินใจดูสถานการณ์จนถึงตอนนี้ จากวันนี้ไปเธอก็เริ่มเคลื่อนไหวแบบเอาจริงเอาจัง เธอวางอุบายรุกเบนิมารุโดยไม่สนหน้าอินหน้าพรหม โมมิจิเองก็ไม่ยอมแพ้และขัดขวางอาบิส เหล่าหญิงสาวที่ปลื้มเบนิมารุที่มองดูทั้งสองก็ไม่ยอมนิ่งเฉย พวกเธอแต่ละคนต่างเข้าร่วมการต่อสู้ คงต้องบอกว่าการรุกลับของเหล่าหญิงสาวที่วนเวียนรอบตัวเบนิมารุได้ทวีความรุนแรงขึ้น จากวันนี้เป็นต้นไป ประเทศแห่งอสูรได้เกิดธรรมเนียมงงๆ ที่ว่าต้องทำให้คนที่หลงรักยอมรับด้วยความสามารถของตน และมันได้กลายเป็นการเปิดม่านของ Love and Battle แนวคิดการต่อสู้โดยอิสระเพื่อความรัก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ 4 แล้วไว้พบกันใหม่บทหน้านะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนที่สนับสนุนช่องและรูปสวยๆด้วยนะครับ